สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้กลับมาฮอดน้องด้าแล้วเนาะมื้อนี้น่ะสบายดี เอฟ ซี แน่สบายดีถามก็
สบายดีเด้อ
สบายดี
ถูกงามๆ
สองมือนบ
สบายดี
กินหน้าไปพูดดีๆนั่งดีๆ
สบายดีดี
อืมมื้อนี้มากะมีเงินที่ทุกคนได้ส่งมาซอยเหลือน้องด้าเนาะค่าน้ำจิตน้ำใจเอามาให้น้องด้าให้เพิ่นได้ไปต่อยาต่อหยังมื้อนี้กะมากะเอาเงินมาให้เพิ่นอันนี้ก็สิอ่านรายชื่อที่ผู้บริจาคเงินให้น้องด้าเนาะถ้าหากบ่ครบอีหยังก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำทุกคนเนาะบางเทื่อมันนั่นหลายๆคนแล้วมันจะจดบ่ครบเนาะตัวนี้ก็มีอันพี่ปูเป้พี่หน่อยพี่บุตรสลินแล้วก็พี่ปานีพี่หมีพี่เลวัตพี่บัวพาพี่กระแตพี่
ไม่มี
ฟังแม่เว้า
บี้พี่ตู่พี่ยาย่าพี่เบนซ์พี่เบนี่พี่วิไลวันพัฒคำสอนพี่วันนานาวิกรพี่เกตลำบองพี่สัญญาพี่นิสาพี่ปูแม่น้อยแล้วก็นางสาวพัสลีพี่อ้วนพี่เจี๊ยบพี่สมพงษ์ห้าวหาญพี่พัศนีพี่ณัฐมนพี่วิเชียนพี่หยีพี่แว่นพี่เต๋ากับพี่ติ๊กนะคะแล้วก็พี่ไข่แก้วพี่อุทิศพี่ลินดาป้าทนป้าเพนพี่แดงพี่จิรนันท์พี่หนิงพี่เกศสีตางพี่ลุ่งลาวันพี่นุ้ยพี่ชัยพี่ขวนฤทัย
ไปไปบ่ทันแล้ว
พี่นีละวันพี่หลิงแล้วก็จากชลบุรีนะคะอันนี้เขาก็ไม่เอ่ยนามเนาะก็บอกว่าจากชลบุรีเนาะ
แม่เฮ็ดบ่ทันแล้ว แม่ตู้ให้เพิ่นก่อนว่า นั่งดีๆแม่ว่า นั่งเฮียงตู้ดีๆ
แล้วก็พี่สอนพี่พรพี่ทุน
เป็นหน้าหากล้องดีๆเลย
เออนั่งดีๆใช่ละ
พี่นาลิสาพี่แสงใจพี่ปีชาแล้วก็พี่อรออนมณีหรือเปล่าอันเนี้ยบางทีก็อ่านภาษาไทยไม่ออกเนาะถ้าผิดถูกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มีน้ำใจให้น้องแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ
อย่าไป อืม
มีโชคมีลาภกับน้องด้าน้องบ๊อบทุกงวดนะคะมาด้ามาขอบใจเอฟ
ขอบมกขอบใจเด้อแม่ตู้ขอบมกขอบใจนำ
ซีไว้ อืม มาขอบใจ
ขอบใจ
ให้โชคให้ลาภว่า
มาน่ะ
นั่งดีๆนั่งดี
ดีๆแม่ว่าน่ะ อืม
นางเว่าดีๆ
อืมขอบมกขอบใจเด้อ
อืม
ผมก็
ขอบใจ
ให้โชคให้ลาภเด้อ
โชคบอกโชคเพิ่นให้เพิ่นถือเลขตลอดเขาบอก
อืม อืม อืมให้เพิ่นถือให้เพิ่นได้มาให้
อืม คันเธอหน้าคันเธอนี้เลขบ่เข้านี่
อืม
เอฟ ซี ก็บ่ให้มาหา
เออบ่ได้มาแล้วล่ะ
แม่นบก็บ่มาหาฮู้ละบอก
ที่ได้อยู่เวลา
อืม
อืม
จะให้ตัวเด็ดน้ำ เอฟ ซี บ่มื้อนี้
ให้
ให้ให้แท้ๆบ่บ่แม่นขี้ตัวบ่ อืม จื้อไว้เด้อคันเลขเข้าแล้วแม่นกมาหาคันเลขบ่เข้าแล้วแม่นกบ่มาหาแล้วบ่ต้องโทรหาแม่นกเด้อเพราะว่าแม่นกอาย
อืม
เอฟ ซี เด้เอาเลขบ่เข้าไปให้เพิ่นน่ะ
อืม นั้น
เข้าใจ
คิ้วบอกให้แม่คิ้วที่เป็นลานค่ำลานคูนน่ะ
อืม ได้เงินแล้วบอกอีแม่พาไปต่อยาเด้อฮู้บ่
อืม อืม
ซื้อยามากินให้มันเซาไวๆ
อืม อืม
เข้าใจ
อย่าอมมือ
อืม
อืม
มือแข็ง
อืมขอบใจ เอฟ ซี เด้อ
เข้าใจ
ขอบใจเดี๋ยวจะหน่อยสิพาไปแต่งขันขอเลขเนาะจะหน่อยไปเบิ่งอันขอเลขน้ำอันไอ้บ๊อบน้ำกันอีกเทื่อนึงขอบใจหลายๆอาเด้อไอ้บ๊อบเด้อมื้อนี้อ่าแม่นกมาหามาขอเลขไทยวันที่สิบหกเดือนเก้านี้
ขอบใจโชคดีเด้ อ อืม
มื้อนี้ก็ซื้อหมักไม้มาขึ้นห้านให้ อยากมาขอโชคขอลาภขอเลขให้ เอฟ ซี เพิ่น แล้วมื้อนี้แม่นกสิมาจุดธูปขอเลขฮานอยเลขเวียด หรือบอกกันเลขลาววันจันทร์นี่ก็ได้ให้มันออกน้ำธูปเด้อ ให้มันออกให้มันเข้าขออันใดก็ให้มันเข้าคันอยากได้บุญได้ศีลน้ำอัน
อืม
เอฟซีอยากให้แม่นกมาหานะ
เว้าอะไรกันที่
คันเลขบ่เข้างวดนี้แหละแม่นกบ่มาหาอีกแม่นกก็อาย เอฟ ซี เด้
ตัดกระบะกากัน
เอาเลขให้เพิ่นแล้วเลขบ่เข้าก็อายเพิ่นได้มื้อหน้าแม่นกบ่มาหาเด้อ
อืม
ให้เลขเข้าเลขให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ
ได้แต่เป็นลูกหักหลานแท้
อืม
นี่เป็นหลานที่ดีนะ
จะหน่อยแม่นกจุดธูปให้เลขมันออกน้ำธูปนี่เด้อ
อืม
เนี่ย อ่ามานั่งมานั่งถ่านให้ธูปเบิดเนาะมานั่งถ่าธูปเบิดแล้วก็มาลมน้ำแม่ตู้ถ่า มาลมอันเรื่องอัน อาการของน้องด้าเนาะว่าเป็นจังได เดี๋ยวนี้อันอาการเพิ่นเป็นจังไดแน่ละดีขึ้นอยู่อ่ะ
เออแต่ว่าใครได้ไปกวดเบิ้งชุดนี้ว่าเออใคร
อืม
ใครหลังแต่ใครทำงานมาได้ได้ละเออเสร็จ
เออ
แล้วการ เบาหวานเนี่ยก็ลดลงหลายตืบละเออเสร็จ
เออ
แต่พอเที่ยวเที่ยวเที่ยวอย่างเด้
เออ
ใครแต่ว่าพ่อหลายนั่นน่ะ
อืม
เบิ้งนี่นะกันบ่ว่าติดเป็นอย่าง
แล้วก็ผีน้อยมาอยู่
อืม
อืมแลนไส้หลังเพื่อนนี่เป็นนิ่วอ่ะหรือว่าเป็นเอียงไส้หลัง
อืม บ่เป็นนิ้วแค่หลังอ่อนพี่อ่ะ
บ่แม่นนิ่ว มันขลังอ่อนเพลีย
อืมบ่ทำงานอยากทำงานดี
อืม
แล้วก็ว่าเอายามากินมันสามจุดที่สุดเลยเนี่ยสิบสี่กับจุดนี่
เออ อืม
กวดก็ว่าใครแดง
อ่ะพวกธาตุเบาหวานนี่ก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้หยังเต้
อืม เออ
บอกไม้เอาขึ้นแล้ว
ได้ขึ้น
อืม
ได้ขึ้นนะว่ามีเสื้อมีเสื้อเบาหวาน
เอาขึ้นแล้ว อืมก็มีแต่รักษาพวกไข้หลังเพิ่นเนี่ยนะเนาะ
เออนี่นะ เออแล้วก็มีเลือดขาวมีกระปอด
อืม
ปอดมีกระพอน
อืม
นะอาเจนบ่ขึ้นเมื่อคืนนั้นนั่นอ่านบ่ได้นอนได้
นั่นล่ะ
อืมแล้วก็มาจ่ายกินแล้วก็ ไป
เออ
ก็เดี๋ยวไปลงหมออีก
อืม จะมีแต่ว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ต่อยาตามหมอสั่ง
เออแต่ว่าเบิดแล้วต่อเลยต่อเลยเลยนะ
เอ่อตามหมอสั่งหมอก็เบิ่งอาการเป็นตาต้อเขาก็ให้ต้อน่ะเนาะ
อืม นี่ละ อันอันกันเขาว่าเออดีแล้วก็ได้นั่นแล้วก็เฮากันดีใจเนาะ
อืม
อืมว่าจะได้
อืม
นี่ก็ว่าทำนั้นแล้วก็มาต่อ
อืม
อันที่เอาบ่มีเงินเนาะก็บ่ได้ไปนะไปพักผ่อน
เออ อ่า
หาเงินบ่ทันนะ
อ่า
อืม
เพื่อนแม่เพิ่นแต่ละมื้อนี่เฮ็ดเวียกอีหยังซะ
ไปได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปแต่ละมื้อเฮาเนาะ
อืม เออแต่เฮ็ดให้เฮ็ดนานี่ล่ะอยู่ยังอยู่ซานนี่ล่ะ
อืม อืม
อยู่ไปอยู่ไปนั่นล่ะ
อืมยาเพิ่นเบิดกินแล้วติซุนี้หรือว่ายังยังอยู่
ยังว่าเบิดวานนี้
เบิดเมื่อวานนี้เออพอดีเลยเนาะ
อืม เออ เบิดวานนี้
พอดียาพอดียาเบิดสาวนกก็มาหาเลยเพิ่นว่าเออ
อืม เออ เออแต่ว่าสิโทรหาจะเศร้าลูกขึ้นมาสิโทรหาเจ้า
เออ
ให้หัวบ่เจ้าสุไปวนเพื่อนสิมาถ้าเพื่อนว่าสิมาล่ะ
เออ
อืม
เดือนที่แล้วนี่ว่าสิมาอยู่หักขึ้นไปขึ้นมาโอ๊ย มาต่อติดต่อกันหลายจังหน่อยสิแบบซับซ้อนเท่านั้นเนาะย้านเลขบ่เข้าอะนะ
อืมอืมเออ
ก็เลยให้เพิ่นพักผ่อนยะยะเวลาให้น้อยๆนึงเออ
อืม อันมันอัน มันอันหม้อเนาะสูงวดสูงวดเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ
มันเลขอันไหนมันก็สิไปเข้าทุกงวดกันนะก็เนาะ
อืมมันก็จะเป็นกันยังงึดเนาะเพิ่นเล่าละ
เออ แม่น
สี่หัวหลังแหมกล้วยสิแตกได้ลูก
แม่นหาก หากผ่านมาก็ถือว่านั้นหลายแล้วหลายงวดแล้ว
อืม แล้วกระตุนมาบ่ได้มาเว้ามันจะมาบอกอ้าวเสือตัว
เออ
ว่าปัญญาอยู่
เออเหมือนเลขเลขไทยเลขลาวเออ
นะ อืมเรียกเราเรียกเราอืมใครบ่รู้จักมันบอกเลย เดี๋ยวมาเสือมา
เออ
น้องบักเกีย
อืม
ไว้คำนะ
แบบอยากบอกหักออกปากเองเลยเหรอ
มา เออ มันคิด
เออ
เสือมาขอมาซื้อขนมมาซื้อแกนหมึกตะมงเลยว่าเขาขอเงินแด้เลย
เออ
อ้าวขอน้ำเอาได้เอาก็มีเงินสองพัน บอกเลขให้กูแม่กันอัน มึงจะกิน
เออ
มันรู้บอกเลขป่า
เออ
ซื้อรถ ป่าอย่างละป่าใหญ่
เออ
เลขอันเรียกเลขลาวเลขลาว
เออ
เพิ่นว่าบ่รู้จักเลขลาวที่ออกเนี่ย
เออ
ตื่นมามื้อหน้าเลย มึงตื่นมาเลขออกมันมาโอ้ยมีตู้เลยด้าตู้เลขให้เฮาซื้อบ่แท้เอาว่าเฮา
เออ
รู้จักว่าเลขลาวออก
เออบ่ได้ซื้อซ้ำอันนั้นก็ได้
บ่ได้ซื้อโอ้ยเสียใจขนาด
เออผู้บอกก็บอกแท้บอกว่าเป็นผู้ซื้อเป็นผู้ฮู้ซื้อ
อืม นี่ก็เออ นี่ก็อันนี้เราซื้อขนมแล้วกินได้อะไรนะ
เอ อ
โตว่าแล้วคันผู้ว่าเอาใจใส่มันจะเป็นเซ็ต
อืม แม่น
อืม
คันบัดเฮาตั้งใจสิเอาอีหลีผัดบ่เข้า
เออกันจ้ะ
มันเป็นแนวนั้น
อันละอันแม่นี่บ่ซื้อแล้วมันจะเกลือ
เออเอ๊ะ
แต่ มันซื้อกันแม่ก็บ่ได้ซื้อได้ฮะ
เอ๊ะว่าคันงวดงวดเลขไทยงวดแล้วนี่เนาะคันอันมีแต่เลขอันนกย่างอย่างเดียวนี่ เอฟ ซี ก็ถูกหลายอยู่ได้
เออเออ
บัดนี้มันหักมีเลขหนูมาตัดอีกอะนะ
ครับ มันผัดฝันว่าเลขหนุ่มตัวมันมาเอาตัวนี้มาแม่ตู้เพิ่นกระเบิดยังไง
เออ เออเอากับเบิ้ลหลายดิ เอฟ ซี กับเบิ้ลหลายอีกแล้ว เอฟ ซี นะ
มันก็มันก็ยังว่าย่อยเอาตัวนั้นได้เนาะ
เออ เออส่วนส่วนหลายก็จะชิเน้นแต่เลขหนูที่เพิ่นบอกว่าฝันอันเด้
ค่อย ดีว่าบ่มันอันสิบ่ออกเนาะอันพูดนี่นะพูดมันบอกแปลกอะไรนี่ยังอย่างเนาะ
เออแมน
มันก็ดนเนาะจังจะออกเนาะจังเป็นเลขไทยเนาะ
แมน แมนเพราะว่ากับมาขอขอไว้หลายสองทิศสามทิศเนาะเอามาขอเนาะ
อืม เออ เออหั่นล่ะ แม่จะว่าโอ้ยถือบ่ถือก็เป็นจะบุญหลายเด้อบุญหลาย
มันโดนเลย เออกะใครแต่ว่าเขาให้ เอฟ ซี เนาะ
อืม
อ่า
เราเลยว่าเลขไทยออกละมาแต่นี่ไม่ใช่จะเป็นเลข
เออ
เลขไทยออกนงยางเหมือนกันโอ้ยมึงบอกด้าเว้ยมึงกับเพิ่นนี่มันจะเข้ากันเอาแท้
ดีใจยังเนี่ย เออก็ถือว่าแบบมาสู้กันอยู่นะเออ
เออ แม่ตู้นี่บ่ขึ้นบ่ฝันจังนิดล่ะ
แม่น
บ่ได้ซื้อจะกีบแม่ตู้นี่ซื้อว่าอย่างมันก็บ่ซื้อน้ำมันจะ
เออ เออ ก็ถือว่าดวงดวงเพิ่นกับดวง
เออ
เอฟ ซีนี่มาสู้กันเออ
เพิ่นจะคาดสิได้เลี้ยงมึงเนาะก็ว่าสิล่ะ
มาสู้กัน
อืม
เออ
เอาให้เพิ่นโชคเพิ่นลาภซะก่อนอืมอืม
ต่างคนต่างสู้ๆกันเนาะ
บุญมึงนี่ไปก้อมใส่เพิ่นบุญเพิ่นมาก้อมใส่มึง
เออ
ไม่ตู้ตัวนี้ยังบ่คิดว่ามันสิไปหันจังเนาะ
ก็ยังว่างวดนี้ให้เขาอีกเด้อให้
อืมให้เขา
เอฟซี ได้โชคได้ลาภน้ำเนี่ยเนาะ
อืม กันบุญทอดยอดเกี่ยวกันนะแต่น้ำลูกน้ำหลานได้เลี้ยงได้เสือคาดได้เลี้ยงกันง่ายกันจูงใจถือเมื่อทุกคนนั่นที่
อืม อืม
ให้โชคให้ลาภเพิ่นเว้าอันใหญ่ใจเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ให้เชื่อถือความเชื่อถือกันนะ
เออ
ตู้กับชมเชยย่องยอ บุญคุณ
อืม อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งอันเลขธูปเนาะตอนนี้ธูปกับจูดเบิดแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปเพราะว่าเสียงของหวยหวยเวียดหวยฮานอยกับอ่าหวยลาวเมื่อวันจันทร์เลขธูปนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขธูปกัน
ลูกน้ำหลาน
อ่าตัวนี้อันเป็นเลขเลขจูดอันจูดธูปขอเลขลาวกับเลขเวียดน้ำมันไอ้บ๊อบเนาะตัวนี้ เลขบ่อยากเห็นแจ้งปานใด
เข้าไปหาแม่
ตัวนี้อันมาเบิ่งน้ำกัน ตัวนี้อันตามแอดเห็นเนาะแอดจะเห็นเป็นอันศูนย์สาม ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดบอกหรือว่าหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายหันเป็นสอง เพราะว่าตัวนี้จุดธูปอันเลขสี่ตัวตัวนี้นะ ตามที่แอดเห็นนี่แม่นศูนย์สาม ศูนย์สามบเจ็ดกับหนึ่งนี่แหละแล้วก็ตัวสุดท้ายหันเป็นสองเนาะ ตัวนี้ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อถ้าหากผู้ใดมักอันเลขเวียดกับเลขลาวเมื่อวันจันทร์นี่ลองเสี่ยงเบิ่ง เพราะว่าขอน้ำไอ้บ๊อบขอเลขลาวกับเลขเวียด เลขบ่อยากออกแจ้งปานใดเนาะ